โทรหาบ่าวอิสราเอลด่วน เพราะว่า FC หลายๆคนคอมเมนต์มาว่าไม่วงกลมให้หน่อย อยากได้วงกลมเดี๋ยวจัดให้พี่น้อง พอกำลังโทรอยู่
วงกลมนะคะที่เราลงคลิปไป
ให้แล้วก็ยังยาก
ให้เรายังยากเนาะพี่น้องเนาะ
แต่เพิ่นสิรับเพิ่นบ่รับเด้อบ่แม่นเพิ่นแล่นหลบ
แล่นลบลูกปืนอยู่มั้ง
ระเบิดที่
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม โทรหา บ่าวอิสราเอลกันเนาะ หลังจากปล่อยไปแล้ว พี่น้องก็อยากได้ตัวที่เพิ่นวงกลมให้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ นั่น
นั่นรับอยู่
เอาฟังเสียง
นี่
เงียบ เงียบครับพี่น้อง ขอให้ฟังเสียงบ่าวอิสราเอลตัวจริงเสียงจริงเสียงแท้ ต้องเสียงนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เรียกของแท้แน่นอน
นี่บ่าวอิสราเอลของแท้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวนะ
หลายๆคนคอมเมนต์มาว่า ไม่ใช่คนอิสราเอลหรอก มันโทรคุยกันเองอยู่ในประเทศไทยนี่แหละว่าสั่นว่า
<laughs>
โอ้ยเงือดไหล
เอานะครับ
เพิ่นเบิ่งเป็นจังได๋ลบลูกปืนเป็นจังได๋ลบลูกระเบิดเป็นจังได๋
บ่าวอิสราเอล
ครับ
ครับผมหลังจากที่ปล่อยตัวเลขแนวทางออกไปแล้วเนาะ นะครับก็มี141แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แล้วก็283แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
สองตัวล่างนี่มี54กับ56แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นะครับผมอันนี้คือเป็นเสียง จากบ่าวอิสราเอลนะครับซึ่งโทรหาเพิ่น นะครับเนาะ แต่ว่าอยากให้มันโซ่หนาเพิ่นก็บ่กล้าโซ่หนาอยู่นะครับเนาะเพิ่นให้เพิ่นปิดไปก่อน นะครับ ปิดความรอไปก่อนนะครับ รอกว่าแอดมินอีกเด้บ่าวอิสราเอล <laughs> นะครับ มาที่นี่ FC เพิ่นก็ อยากได้ จังหวัดที่แล้วนะครับ อยากได้จังหวัดที่แล้วคือบ่าวอิสราเอล เน้น92นะงวดที่แล้วเนาะนะครับแม่นบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
แม่นงวดนี้พี่น้อง FC เพิ่นอยากได้ตัวเน้นๆตัวที่จะเอาลงทุนนะครับ บ่าวอิสราเอลมักตัวไหนชอบตัวไหนครับ
41กับ54ครับ
41กับ54
วงกลมบ่
นะครับ
แม่นครับ
เอาที่เราเขียนมาวง
41กับ54นะครับ มักอยู่แค่นี้บ่ครับบ่าว
วงกลมเลย
ครับผมตัวนี้แหละ
41กับ
แค่นี้เนาะตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะเฮ็ดงานหรือว่านอนพักผ่อน
141กับ54วงกลม
เห็นงานครับเห็นงานอยู่ครับ
โอ้
จะโมงจากน้ำเหรอ
รบกวนจักหน่อย
รุ่นหมดเอเปิลอยู่ครับ
เก็บมาให้เปิ้ล
เป็นไงงวดนี้มีความมั่นใจ ซ้ำใดครับงวดนี้
อ๋อมันใจสูงอยู่ครับวันนี้
ฮะ
มันใจสูง
มันใจสูงอยู่
มันใจสูงอยู่ครับ
มั่นใจสูงอยู่
80% กุละ
80% 100%หรือบ่
80%ครับผม
ครับ เป็นไงงวดนี้ลงทุนมาหลายแล้ว
โอ้หลายอยู่ครับ
หลายกว่าเก่าอ่ะงวดนี้
ครับหลายกว่าเก่าอยู่ครับ
หลายกว่าเก่าเนาะ ครับงวดนี้ก็จะในกระแสแตกคือเก่านะครับเนาะบ่าวอิสราเอล
เอามีหยังให้เพิ่นฝากถึง FC นำแน่ ให้ฟังจากปากเพิ่นครับ
บ่าวอิสราเอลครับผม ครับหลังจากปล่อยอิสราเอลเนี่ยมันมีหลายอิสราเอลซะเหลือเกิน นะครับ ให้บ่าวอิสราเอลย้ำให้ FC ที่เพิ่นติดตามนะครับ มาบ่าวอิสราเอลปล่อยเห็นแต่พอบ่าวไอ้ผมพอนะครับ
แม่นครับ มันจะมีหลายเพจเอาแต่ บ่าวอิสราเอลเนาะจากส่วนเลขมาจากทางไหนเนาะ ส่วนเลขของผมนี่ ไอ้ผมฟ้องผู้เดียวครับผม มีแค่3ตัว2ชุด
ถือปล่อย
2ชุดแค่นั้นครับ
ตัวเลขก็มีซ้ำนี่นะครับเนาะ3ตัวมี2ชุด
ครับ
2ตัวก็มี2ชุด นะครับ
กันครับ
ครับ ก็คือมี141 283แล้วก็54แล้วก็56เนาะครับเนาะ
เพิ่นเน้น
ครับแม่ครับ
ครับเอาเน้น
สองตัว
ดังๆให้เพิ่นนะครับผม2ตัว3ตัวเน้นตัวใดครับ
3ตัวไปเน้น141เนาะ2ตัวเน้น54ครับผม
ได้ยินป่ะครับพี่น้องทุกคน
54
พิมพ์มาครับ
เอามาวงให้แล้ว
วงให้
วงให้แล้วนะครับ
1 4 1นะครับที่บาเชียเรียวเพิ่นเน้นแล้วก็54ครับ บ่าวอิสราเอลนะครับโทรหาคนเสียงจริง
ๆครับ
จาก บ่าวอิสราเอลนะครับอยู่
เพิ่นวงกลมให้แล้วเนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้เนาะ
เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้วงกลมให้มาแล้วเด้อพี่น้องบ่าวอิสราเอล บ่าวอิสราเอลวงกลมให้แล้วครับ
พี่น้องก็ให้แล้วเขาก็อยากได้ตัววงกลม
วงกลมตัวใหญ่ๆเอานี่เอาไปเน้นเลย
วงให้แล้วนะครับ
ตัววงกลมบ่าวอิสราเอลเด้อ141 54นะครับแล้วก็41
กลมตัวแดงๆให้
วงกลมให้เน้นๆเลย
วงกลมตัวแดงๆ
โอ้ยสีแดงจึงคืนเลยตัวนี้
ครับ แคปเลยนะครับวงกลมให้แล้วสำหรับบ่าวอิสราเอล
วงกลมให้นะครับตัวที่เน้นๆคัดเน้นๆให้นะครับหนักไปที่ตัวใดนะครับดูไปที่
เอาตัวนี้วงอีกเอา เอาบ่มั่นใจอีกต้องเอาต้นฉบับวงอีกนะ
วงสมีก็ได้แล้วนะ
ครับ
ตัวเดียวกัน
หมุนหน่อยครับพี่ปองฟองทางนี้หน่อยครับ
หมุนให้ครบทุกกล้อง
สแคปครับผม
หันหน้ามาจากไหนเนี่ยให้มันเบิ่งหน้า
ครับผมเป็นเพียงแนวทางนะครับ
โอเคโอเคให้มันใจว่าหน้าพี่กำพองเพราะว่า AI มันเผื่อ AI มันเบิ่งบ่แม่นหน้าพี่กำพองนะ
โอเค
ตัวนี้แล้วเนาะ
โอเคตัวนี้
เน้นๆเลยเพิ่นว่าคือ54กับ141
นะครับเป็นเลขบอก
ครับ อ่ะสำหรับเลข
เลขสร้าง
บ่าวอิสราเอลนะครับเอาต้นฉบับมาอีก
ต้นฉบับอีกเต
โอ้ยต้นฉบับมาอีก
เอาครบเลย
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ครบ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 
ดีกว่ามีลายเซ็น
ต้นฉบับ
ลายเซ็นด้วย
มีลายเซ็นได้พองๆด้วย
วงกลมให้แล้วนะครับบ่าวอิสราเอลเด้อ
พารวย
อันนี้เป็นต้นฉบับเป็นบ่ค่ะ
ครับบ่าวอิสราเอล
ครับ
บ่าวเบิ้งไลฟ์สดจะบ่าวตัวนี้บ่าว
ครับผม
โอ้เบิ้งไลฟ์สดอยู่
ต้องบ่ค่ะถูกต้องบ่
เบิ่งเบิ่งถือซ่องเด้ออย่าไปเบิ่งซ่องป้อมเด้อ
เออ
ตัวเลขมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ บ่าวอิสราเอลอันมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดนี้
80 90
90%โอ้
90%นะคะ
มันใจ90%ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับว่ารบกวนบ่าวอิสราเอลนะครับขอบคุณครับบ่าวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น